ถ้ามึงของจริงนะ กูท้าให้ลูกมึงอะลูกมึงอะชอบบอกว่าสามารถขึ้นไปเฝ้าพระสักยมุนีได้นะ ในคลิปนึงอะมีคนถามว่าเออเพราะว่ามันอยู่มันบอกมันบอกว่าอยู่ชั้นใกล้กันระหว่างเจ้าแม่กวนอิมกับพระสักยมุนีสามารถไปเฝ้าได้โดยที่ไม่ต้องเอาอะไรไปบูชาไปถวายก็ได้นะ กูท้าให้ลูกมึงไปจูงมือพระสักยมุนีมาให้คนพุทธทั้งประเทศเห็น แล้วกูจะเชื่อมึงมึงไปพาพระสักยมุนีมาหากูเดี๋ยวนี้ มึงไปพาเจ้าแม่กวนอิมมาหากูเดี๋ยวนี้ หรือไม่ต้องมาหากูก็ได้อะเดี๋ยวมึงจะบอกว่าไม่มีทางเห็นหรอกเพราะว่าเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมยังไม่ถึงมึงพาเข้าไปในคอร์สมึงก็ได้ มึงพาพระสักยมุนีกับเจ้าแม่กวนอิมไปในคอร์สมึง แล้วมึงก็แปลงร่างเป็นองค์ องค์เพชรละนาคานาคราชเอาให้จบในสิ่งที่มึงอ้างและกูจะเชื่อมึง ไปนิมนต์พระสักยมุนีลงมา มึงเห็นกูถืออะไรไหมเนี่ยเนี่ยไม้เกาหลังนะ มากูจะรับบทเป็นอาจารย์สอนมึงเองมึงจะได้แบบมีความเข้าใจถูกต้องในทางพระศาสนาสักที มึงไปพาพระสักยมุนีกับเจ้าแม่กวนอิมมา พามาปุ๊บแล้วมึงก็บอกว่ามึงมึงชอบพูดว่ามึงมีอิทธิฤทธิ์มีอะไรของมึงอะแปลงร่างเป็นองค์เพชรละนาคานาคราชให้กูดู จบปิ๊งเลยทุกอย่างกูจะไม่ถามมึงอีกต่อไปและหลังจากนี้กูจะเรียกมึงว่าอาจารย์น้องไนท์ กูจะซื้อช็อกโกแลตมาบูชามึงทุกวันเลย กูจะตั้งรูปมึงบนหิ้งพระเนี่ย แล้วกูจะซื้อช็อกโกแลต วันละโหลมาไหว้มึงทุกวัน มึงเตรียมแดกช็อกโกแลตกูได้เลยทุกวันกูจะยอมเสียตังค์บูชามึงด้วยช็อกโกแลตทุกวัน แต่มีข้อแม้ว่ามึงต้องไปจูงมือพระสักยมุนีกับเจ้าแม่กวนอิมลงมาก่อน และเดี๋ยวกูจะไปถามท่านเองกูจะเข้าไปกราบท่านแล้วกูจะถามว่า ขอทูลถามว่าเนี่ยกูเริ่มจะบ้าไปกับมึงแล้วนะเนี่ย พูดไปพูดมากูเริ่มจะเป็นบ้าไปด้วยแล้วนะเนี่ย กูจะไปเข้าเฝ้าพระสักยมุนีกูจะลงไปหามึงกูกับพี่หนุ่มจะลงไปหามึงตามที่มึงท้า ก็ต่อเมื่อ มึงเอาไป กูประกาศในไลฟ์สดนี้เลยว่าถ้าใน ในคอร์สนั้นมีพระสักยมุนีกับเจ้าแม่กวนอิม กูจะพาพี่หนุ่มไปพี่หนุ่มไม่ไปกูก็จะพาไปโหนกระแสไม่ต้องทำหนึ่งวันถ่ายทอดสดกันไปเลย และกูจะไปเข้าเฝ้ากราบบังคมทูลพระสักยมุนีและถามว่าที่น้องไนซ์อ้างว่าพระองค์ส่งนางมาเกิดเป็นเรื่องจริงหรือไม่พระพุทธเจ้าข้า พระแม่กวนอิมเจ้าขา น้องไนซ์เป็นลูกบุญธรรมของท่านจริงหรือไม่พระพุทธเจ้าข้า อ่ะก็ถ้ามึงอ้างอ่ะ ไอ้กูจะเล่นกันกับมึงนี่แหละ ก็มันอาจจะให้ทำยังไงอ่ะ จะให้ทำยังไงก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ หรือพากูไปก็ได้เอ้าหรือมึงจะยังไงก็มึงบอกว่ามึงไปได้อ่ะ แล้วทุกคนจะว่ายังไงเอ้าทุกคนจะว่ายังไงอ่ะ เพ้อเจ้อมากพระพุทธเจ้าข้าเออเดี๋ยวกูฝึกพูดราชาศัพท์ไปก่อนกูก็อยากเจอพระพุทธเจ้าเหมือนกันแหละ อยากเจอเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่อยากเจอทำไมจะไม่อยากเจอล่ะเราเป็นคนพุทธอ่ะ เราเป็นคนพุทธเราก็อยากเจอพระศาสดาของเราเหมือนกันแหละเอาลงมา เพราะว่ามึงบอกว่ามึงเป็นลูกบุญธรรมท่านน่ะมึงพามาได้อ่ะเอาลงมา ทุกคนใครบ้างไม่อยากเจอพระพุทธเจ้า ศาสนิกเขาก็อยากเจอพระพุทธเจ้าทั้งนั้นแหละพาลงมา เดี๋ยวกับกูกับพี่หนุ่มจะไป พามาให้ได้นะ แล้วเดี๋ยวกูเป็นเรื่องเป็นไอ้นี่กูอีกความลำบากกูอีกมึงช่วยแปลกูด้วยนะมึงบอกว่ามึงคุยกับเจ้าแม่กวนอิมได้อะเขาเป็นคนจีนหรือเปล่า ถ้าพูดภาษาจีนมึงต้องช่วยแปลให้กูนะเดี๋ยวกูพูดภาษาไทยแล้วมึงก็แปลเป็นภาษาจีนคุยกับเจ้าแม่กวนอิมให้กูด้วยนะกูคุยไม่ได้นะ ภาษาบาลีกูคุยได้เดี๋ยวกับพระสักยมุนีกูคุยเองแต่กับเจ้าแม่กวนอิมมาอาจจะไม่ได้นะถ้าท่านพูดภาษาจีนมึงต้องหาล่ามมานะ ล่ามต้องเข้านะล่ามจีนต้องเข้านะ เดี๋ยวกูกูท่องได้นะโมไตตือต่ำบูชาเลย อ้าวชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งได้บูชาเจ้าแม่กวนอิมต่อหน้าเป็นบุญขนาดไหนอ่ะ กูเตรียมเลยนะโมไตตือไตกุยไตเลงไตลงอะไรกูกูได้หมดแหละ กูก็อยากมีบุญเหมือนกันแหละครั้งหนึ่งได้บูชาเจ้าแม่กวนอิมต่อหน้าเนี่ย ไปพามา อ่ะเสร็จเรื่องเจ้าแม่กวนอิมเรื่องพระสักยมุนีแล้วไปหาปูตินกูไปด้วย มึงไปพบปูตินกูไปด้วยบอกวันเวลามากูเคลียร์งานทั้งหมดเดี๋ยวกูไปทำพาสปอร์ตรอ เดี๋ยวกูไปทำพาสปอร์ตรอเลย มึงแค่บอกวันเวลามามึงไปหาปูตินกูไปด้วย ปูตินอยู่ที่ไหนกูไปหมดเพราะราชวังแวร์ซายหรือที่ไหนกูไปด้วย ทำเนียบแล้วทำทำเนียบเขาว่ากูไป มึงแค่บอกวันมากูออกตังเอง มึงไม่ต้องออกเงินให้กูกูออกตังเอง เดี๋ยวกูออกตังเอง ค่าตั๋วเครื่องบินกูมีจ่ายไม่เป็นไรหรอกกูขายทุเรียนมันเดียวก็ได้แล้วตั๋วทุเรียนตั๋วเครื่องบินน่ะ เดี๋ยวกูจะเอาทุเรียนไปฝากปูติน กูไปด้วยกูเอาทุเรียนไปด้วย กูเอาทุเรียนไปฝากปูติน มึงบอกมา มึงบอกมาก็แล้วกันมึงจะไปวันไหนมึงบอกกูด้วยที่มึงบอกมึงจะไปคุยกับปูตินน่ะ เดี๋ยวกูไปด้วย มึงบอกว่ามีแต่คนน่ะใส่ความใส่ร้ายลูกมึง เนี่ยกูพูดเรื่องจริงทั้งหมดเนี่ยอ่ะมึงตอบมาให้ได้ทีละประเด็นก็แล้วกัน กูไปทำการบ้านมาอย่างดีแล้วเรื่องที่กูพูดเนี่ยเรื่องจริงทั้งหมด เออ กูจะไปเปิดตลาดที่รัสเซียกูจะไปขายทุเรียนที่รัสเซียเดี๋ยวกูมึงคุยกับปูตินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวกูจะทำเรื่องการค้าระหว่างประเทศกูจะขายทุเรียนต่อ กูเดี๋ยวกูไปดีลกับปูตินกูจะส่งออกทุเรียนไปรัสเซีย มึงอีพวกลงลงอยู่เนี่ยอีพวกที่ทำลงอยู่เมืองจันเจ๊งหมดมึงส่งจีนใช่ไหมได้กูส่งรัสเซีย มึงเปิดลงส่งจีนกันใช่ไหมทุเรียน ได้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเปิดลงส่งรัสเซียกูจะเป็นคนแรกที่ตีตลาดทุเรียนส่งรัสเซีย ขอแค่ว่ามึงให้กูไปด้วยก็แล้วกัน กูจะเปิดตลาดต่อ เออ <laughs> ก็มันอ้างแบบนี้อ่ะเอาถ้าเราไม่ได้พูดแบบแค่เอาตลกอย่างเดียวนะก็มันอ้างแบบนี้อ่ะดิฉันก็ต้องไปกับมันแบบนี้แหละ หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง อ่ะทุกคนไม่เคยได้ยินเหรอ โบราณสอนน่ะหนามยอกต้องเอาหนามบ่งมันอ้างอะไรเราก็ต้องไปกับมันนี้แหละให้มันมายืนยัน ให้มันมายืนยัน มึงอ้างเจ้าแม่กวนอิมอ้างสักยมุนีไปพามา อ้างปูตินไปกูไปด้วย หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง มันจะได้เออมันจะได้เห็นว่าเออมันเป็นเรื่องแบบ ตลกแค่ไหนมึงขายขำอ่ะ นี่แหละที่คุยในรายการค่ะทุกคนพอแล้ว แค่นี้ แค่นี้ก็ตัดคลิปไม่ไหวแล้วเดี๋ยวตัดคลิปไปลงอีกให้คนได้ฟังกันบ้าง